Hello student, primary five. Welcome to English class. My name is Pavadi Chande and this is my Q R code line. You can scan Q R code for send homework to me. สวัสดีนะคะนักเรียน สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อส่งงานให้ครูในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ หนังสือที่เราใช้เรียนกันในวันนี้นะคะ เล่มแรก Let's Go Student Book เป็นหนังสือเรียนเล่มสีส้มนะคะ เล่มต่อไป Let's Go Workbook เป็นหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีส้มเหมือนกันนะคะนักเรียน Objective today ครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยสามารถอ่านและเขียนคำศัพท์ง่ายๆในภาษาอังกฤษได้และพูดตอบโต้ประโยคสั้นๆในภาษาอังกฤษได้นะคะ Today we will learn about the weekend in Unit three. เราเนี่ยยังอยู่กันที่ Unit three คือบทที่สามเหมือนเดิมนะคะ เรื่องวันหยุดสุดสัปดาห์ ก่อนอื่นเนี่ยเราเนี่ยจะมาทบทวนกันก่อนว่าในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไป ในครั้งที่แล้ว เราเรียนเกี่ยวกับ บทความของเอมิลี่ Let's start to review for last clip. เอมิลี่เนี่ยเขาเล่าเกี่ยวกับ ตอนเช้าที่ไม่ดี เธอเนี่ยเผลอหลับไปในตอนกลางคืน แล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ยก็มีหมากฝรั่งติดผมอยู่ และเธอเนี่ยก็ต้อง ไปตัดผมที่ร้านเสริมสวย และเธอเนี่ยก็ได้ทรงผมทรงใหม่ นักเรียนจำกันได้ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมที่เธอทำใน แต่ละวันนะคะ Let's start to lesson today. วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาเรียนประโยคและกิจกรรมที่เราทำในหนึ่งวันนะคะนักเรียน ประโยคนักเรียนไปดูประโยคแรกกันเลยนะคะ What was he doing at seven fifteen A M อะไรที่เธออะไรที่เขาทำในเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที He was waking up. เขาตื่นนอน นักเรียนดูในรูปภาพนะคะ ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เขาตื่นนอน What, what was he doing at seven twenty A M แล้วในเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ย เขาทำอะไรคะนักเรียน He was get dressed. He was get dressed. เขาเนี่ยแต่งตัว ในรูปภาพที่สามค่ะนักเรียน ในเวลา เจ็ดโมงสามสิบนาทีเนี่ย เขาทำอะไรคะ What was he doing at seven thirty A M He was eat breakfast. เขากินข้าวเช้าในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะนักเรียน ในรูปภาพที่สี่ What was he doing at seven forty-five A M เขาเนี่ยทำอะไรในเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้าค่ะ He was brush his teeth. เขาแปรงฟันนะคะ ในข้อที่ห้า ในเวลา เจ็ดโมงสามสิบ นักเรียนในรูปภาพเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะนักเรียน ในในข้อที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยรูปภาพเนี่ยเป็นผู้ชายเราเนี่ยใช้ he ในประโยคนะคะ และต่อไปในรูปภาพเป็นผู้หญิงเราเนี่ยต้องเปลี่ยนจาก he เป็น she นะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาทำอะไรในเวลา เจ็ดโมงสามสิบ ค่ะนักเรียน Sleep. What was she doing at seven thirty A M? She was sleep. ถาม she ตอบ she นะคะนักเรียน ถ้าเป็นผู้หญิงใช้คำว่า she ข้อต่อไปค่ะ ในรูปภาพที่หก What was she doing at seven fifty A M? She was wake up. ในเวลา เจ็ดโมงห้าสิบ เนี่ย เธอตื่นนอนนะคะ ข้อที่เจ็ด ในรูปภาพที่เจ็ด What was she doing at seven fifty-five A M? She was drink juice. เขาเนี่ยดื่มน้ำผลไม้ เธอเนี่ยดื่มน้ำผลไม้ในเวลา เจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีนะคะนักเรียน ในรูปภาพที่แปด What was she ในรูปภาพที่แปด What was she doing at eight A M? เธอทำอะไรในเวลา แปดโมงคะ She was leave for school. เธอเนี่ยออกไปโรงเรียน นักเรียนดูในประโยคต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนดูในประโยคต่อไปนะคะ Where was she this afternoon? Where was she this afternoon? เธออยู่ที่ไหนในเวลาตอนบ่าย She was at the department store. She was at the department store. เธอเนี่ยอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า ในข้อต่อไป What was she doing? เธอทำอะไรอยู่ She was shopping. She was shopping. เธอกำลังเลือกซื้อของ นักเรียนดูประโยคนะคะ ประโยคนี้เนี่ยใช้คำว่า where where แปลว่า ที่ไหน ถ้าประโยคคำถามเนี่ยขึ้นต้นด้วย where เนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยถามเกี่ยวกับที่อยู่ที่ไหนนะคะนักเรียน What แปลว่าอะไร ถ้าประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย what เนี่ยเขาเนี่ยจะถามเกี่ยวกับอะไรบางอย่างนะคะนักเรียน Homework today ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบหก page twenty-six ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีส้มนะคะนักเรียน เราเนี่ยไปดูกันเลยว่าการบ้านของเราเนี่ย ในข้อ A เขาเนี่ยให้นักเรียนตอบคำถาม จากคำถามที่เขาให้มานะคะ What was he doing at nine p m on Friday? เขาเนี่ยทำอะไรในเวลา เก้าโมงของวันศุกร์คะ นักเรียนดูค่ะ ในรูปภาพแรก Friday วันศุกร์ รูปภาพที่สอง Saturday วันเสาร์ Sunday วันอาทิตย์ Friday ในรูปภาพแรกเขาทำอะไรคะนักเรียน เขากำลังอ่านหนังสือหรือกำลังเรียนอยู่นะคะ ตอบว่า he was studying. He was studying. ในข้อต่อไปค่ะ Was he playing ice hockey on Saturday? Was he playing ice hockey on Saturday? เขาได้เล่นฮอกกี้ในวันเสาร์ใช่หรือไม่ ถ้าขึ้นต้นประโยคด้วย was he จะต้องตอบ yes หรือ no นะคะ เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ yes หรือ no นะคะ และในรูปภาพเนี่ยเขากำลังเล่นฮอกกี้ใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ตอบ No he wasn't. No he wasn't. ในข้อที่สาม What was he doing on Sunday afternoon? What was he doing on Sunday afternoon? เขาทำอะไรในวันอาทิตย์ตอนบ่าย ในรูปภาพเขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังนอนอยู่ใช่ไหมคะ ตอบ He was sleeping. He was sleeping.
ในรูปภาพถัดไปค่ะนักเรียน เขาเนี่ยให้รูปภาพของ last night this morning this afternoon คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ Was she planting flower this morning? ขึ้นต้นประโยคด้วย was she ต้องตอบอะไรคะนักเรียน ตอบ yes หรือ no นะคะ ในตอนเช้าเนี่ย เธอได้ปลูกดอกไม้ใช่หรือไม่ ในรูปภาพในตอนเช้า ใช่ ใช่ไหมคะ Yes, she was. ในข้อที่สอง What was What was she doing this afternoon? What was she doing this afternoon? ในรูปภาพเนี่ยในในตอนบ่ายเนี่ย afternoon เนี่ย เธอทำอะไรอยู่คะ เธอกำลังเดินซื้อของอยู่ใช่ไหมคะ She was shopping. She was shopping. เธอกำลังซื้อของนะคะ ในข้อที่สาม What was she doing last night? What was she doing last night? ในรูปภาพของเมื่อคืน เธอกำลังทำอะไรคะ ดูทีวี He was watch T V. He was watch T V. เธอเนี่ยกำลังดูทีวี นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบหก และส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยเนี่ย นักเรียนสามารถทักมาสอบถามครูได้ในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ Goodbye students. See you next time.